คุณผู้ชมคะพาไปที่บ้านของคุณต้อมยุทธเลิศกันหน่อยค่ะผู้กำกับชื่อดัง ล่าสุดออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram นะคะ บอกว่าทนไม่ไหวแล้ว ข้างบ้านเนี่ยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ติดกัน แต่ว่ามาทุบกันสามหลังรวดเพื่อจะสร้างอาคารจอดรถ แต่มาทุบแบบนี้คุณต้อมบอกว่าเขาไม่บงไม่บอกบ้านใกล้ๆกันเลยคุณนุ่น
อ้อ
มาทุบแบบนี้เองเข้าข่ายว่าเป็นการพยายามฆ่ากันชัดๆนี่คือคุณต้อมเขาก็โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความผ่านทาง Instagram นะคะ คุณต้อมบอกว่าบ้านทองหล่อครับ เป็นทาวน์เฮาส์ติดกันหกหลัง วันดีคืนดีข้างบ้านสามหลัง จะทุบเป็นที่จอดรถซะอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกับตูก่อน
เออ
นั่นก็คือไม่ได้บอกอะไรเลย สุดท้ายก็มาทุบแบบนี้ คุณต้อมยังมีแฮชแท็กด้วยว่าแบบนี้เองพยายามฆ่ากันชัดๆ วันนี้เองค่ะ ผู้สื่อข่าว นิวสิบแปด ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อย มันเป็นยังไง เป็นเหมือนในรูป เป็นเหมือนข้อความที่คุณต้อมโพสต์จริงหรือไม่ ไปแถวย่านทองหล่อนะคะ ซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า แขวงคลองตันค่ะ คือพอไปถึงวันนี้ไม่ได้มีการรื้อถอน เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ทำงานคุณนุ่น แต่ว่าพอไปถึงไปเจอสภาพแบบนี้ก็คือรื้อถอนไปแล้ว
ค่ะ
มันยังมีเศษซากอยู่เลย แล้วก็มีสังกะสีเนี่ยล้มๆตั้งกันอยู่ด้วย พร้อมกับมีป้ายระบุนะคะ เขียนว่าเขตรื้อถอน แต่ว่าเพื่อความชัดเจนเรื่องนี้ก็ต้องฟังหลายมุม แล้วก็ไปสัมภาษณ์กันหลายมุมด้วย วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้อำนวยการเขตวัฒนา อย่างนายสุชัยสกุลรุ่งเรืองชัยนะคะ ซึ่งทางผอ.เขตบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา เจ้าของอาคารที่ทุบเนี่ยเขามายื่นขออนุญาตดำเนินการทุบรื้อถอนอาคารสามอาคารแล้ว ซึ่งการตรวจสอบของสำนักงานเขตพบว่าเป็นไปตามเงื่อนไขถูกต้องก็เลยอนุญาต แต่จากนั้นค่ะต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียน บอกว่าที่รื้อแบบนี้เนี่ยได้รับผลกระทบนะ จากนั้นทางสำนักงานเขตก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปดูปัญหากันหน่อย จากนั้นก็เลยสั่งให้หยุดทำการรื้อถอนชั่วคราว เพราะว่าพอลงพื้นที่ไปจริงๆ พบว่ามีการได้รับผลกระทบจริงๆนะคะ จากชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นด้วย ซึ่งเบื้องต้นก็ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็มีการส่งตัวแทนพูดคุยกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้เองก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเองทางพื้นที่เขตวัฒนา ก็มีพื้นที่การก่อสร้างมากที่สุดในกรุงเทพด้วยนะคะ พอเกิดปัญหาลักษณะนี้ขึ้นมาสำนักงานเขตเขาจะเป็นตัวกลางค่ะ เพื่อจะเข้าไปเจรจาแล้วก็ดูแลเรื่องของผลกระทบสภาพแวดล้อม ซึ่งหากทั้งสองฝ่ายยังตกลงกันไม่ได้ คราวนี้เรื่องจะใหญ่เรื่องจะยาวขึ้นแล้ว เพราะว่าต้องไปฟ้องร้องทางแพ่งที่ศาลค่ะ
ครับมิถุนายนนะครับประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง มิถุนายนนะครับก็ มีผู้มาร้องเรียนนะครับมาร้องว่าได้ผลกระทบจากการรื้อตรงนี้นะครับเขตก็ไม่นิ่งนอนใจนะผมก็รีบสั่งการนะครับให้ในตรวจนะครับไปจำพื้นที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับโดยในเบื้องต้นเนี่ย ทางนายตรวจนะครับของสำนักงานเขตเองก็สั่งครับให้ผู้รับจ้างนะครับที่ดำเนินการทุบตึกตรงนี้ให้หยุดทันทีนะครับเพื่อไปเจรจาต่อรองนะครับเจรจาหรือเยียวยานะครับนะฮะเยียวยาหรือไปดำเนินการป้องกันนะครับเช่นมีการร้องเรื่องฝุ่นก็เป็นการเรื่องฝุ่นนะฮะหรือกรณีการทุบแล้วมีผลกระทบต่อบ้านข้างเคียงเช่นบ้านเขาร้าวบ้านเขาทรุดนะครับก็เป็นเรื่องเจรจาที่ต้องเจรจา ตกลงกันในการซ่อมแซมก็ดีในการเยียวยาในการเรียกค่าเสียหายก็ดีครับเขตนะครับก็พยายามไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามนะครับในตรวจพื้นที่เนี่ยเขาพยายามที่จะให้
ค่ะก็อยู่ด้วยกันละแวกเดียวกันเนี่ยคุยกันดีๆดีกว่าค่อยๆลงมือนะคะมันจะได้
อืม
ราบรื่นแล้วก็ไม่ต้องมีการฟ้องร้องอะไรกันเกิดขึ้น